เนี่ยงานไม่ทำนะครับ
พัฒนาฝีมือด้วยนะคะเมื่อวานถ่ายให้พิธีกรไม่ผอมเลย
ใช่นะครับ
<laughs> วันนี้ต้องพัฒนาฝีมือด้วยนะคะ
ถ่ายอยู่ไกลอยู่แล้วเว้ย
รุ่นต่อไปนะคะจะเป็น หนุ่มน้อยวัยกำลังห้าว <laughs> ฟันน้ำนมความสูงเกินหนึ่งร้อยสี่สิบเซนติเมตร เพศผู้ นะคะ สนามแตกแน่นอนรุ่นหนุ่มน้อยอ่ะ
โอ้โหเต็มเลยดู
คุณดูสิคุณดู
ตรงที่พักควาย
คุณดูจุดพักคอย
พี่ศรีจันทร์มอบต่อครับพี่ศรีจันทร์มอบต่อเลยครับพี่ศรีจันทร์ครับ
แน่นเปี้ย มอบต่อทั้งสามรางวัลเลยค่ะมอบต่อเลยค่ะ
มอบสามรางวัลเลยครับมอบทั้งสามตัวเลยครับ
อ่าขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกับพี่หน่องนะคะเวลาเรียกให้มาพูดไม่ไม่มานะคะมารอรับรางวัลอย่างเดียว
จากศิริลักษณ์ ฟาร์มควายงามอำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เจ้าของพ่อพันธุ์เจ้าปีใหม่
นะคะตัวที่ได้รับรางวัลชื่อน้องแก้วเจ้าจอมนะคะตัวนี้เป็นลูกของแก้วฟ้ากับแม่โยโกะนะคะแม่โยโกะซื้อไปจากนายฮ้อยนี่แหละ
แม่โยโกะ ครับ
นะคะ เป็นลูกเกิดของทางฟาร์มขอแสดงความยินดีด้วยนะคะยินดีด้วย
เสื้อรุ่นนี้สวยมาก
สวยมากนะคะ
สวยมากสวยมาก
ถ้าใส่เราถ้าเราได้ใส่น่าจะสวยเหมือนเขาเนาะ
เอาโหผมไม่อยากจะพูด
ไม่ธรรมดา
ผมไม่อยากจะพูด
ไม่อยากจะพูดเลยว่าถ้าเราได้ใส่จะสวยเหมือนเขา อ่ะรุ่นนี้อ่ะรุ่นนี้ เสื้อบ้านนา
เสื้อบรรณาเสื้อบรรณา
สีเขียวอ่ะเสื้อบ้านนาเสื้อ เซลเขาไปเรื่อยนะคะรอบหน้าเขาก็ไม่อยากให้เราพูดด้วยแล้ว ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับรางวัลชนะเลิศ ควายดำฟันน้ำนมความสูงเกินหนึ่งร้อยสี่สิบเซนติเมตรเพศเมียเป็นของน้องมรกตค่ะลูกพ่อดาวสยามนะคะจากจิรพิญญาฟาร์มนะคะซึ่งวันนี้นะคะพี่แคทนะคะและเฮียคนหล่อนะคะเจ้าของพ่อพันธุ์ดาวสยามนะคะมาร่วมรับมอบรางวัลด้วยนะคะ
พี่ศรีจันทร์วีสีเป็นคนมอบรางวัลรางวัลที่หนึ่งชนะเลิศนะครับ
ทั้งสองฟาร์มนะคะคนควายควายฟาร์มและ จิรพิญญาฟาร์มอุทัยธานีนะคะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะยินดีด้วยนะคะ
แสดงความยินดีนะครับและขอบคุณนะครับพี่ศรีจันทร์ วี สี่นะครับที่มามอบรางวัลในรุ่นนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ รุ่นต่อไป ควายด